สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็วันนี้ได้รถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวเช่นเคยนะครับ เป็นรุ่น Forza สามร้อย นะครับ แล้วก็คันนี้ไม่มีรอยล้มชนนะครับ เครื่องเดิมนะครับผมรอยล้มชนแปะไม่มี แล้วก็แต่งสำหรับออกแนวทัวริงเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูสภาพตัวรถแบบละเอียดกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ อันนี้ใส่ชิวทรงสูงเอ้ยชิวทรงสูงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็สีคันนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ ไฟหน้าใสๆเลยนี่นะครับ โช้คหน้าเดิมนะครับผม บังโคลนหน้าไม่มีรอยนะครับ แล้วก็ยางคันนี้นะครับ เจ้าของใส่มาให้เป็นของ Michelin City Grip นะครับผม ยางเทพๆกันไปนะครับ แล้วก็ล้อแม็กสีทอง ล้อเดิมทำสีทองมานะครับ แล้วก็ชุดสีด้านข้างแก้มฝั่งนี้ไม่มีรอยล้มนะครับ นี่ดูแบบละเอียดใกล้ๆเลยนี่นะครับ ไม่มีรอยล้ม อ่าไล่มาเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ จะมีใส่โช้ค วาย เอส เอส นะครับ ของ G Sport มาให้นะครับผม อ่า นี่นะครับ โช้คหลัง วาย เอส เอส นะครับ สามารถปรับระดับนุ่มแข็งได้นะครับ ที่เกลียวตรงนี้เลยนะครับ สามารถปรับได้เลย อ่า ชุดสีด้านหลังฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยล้มนะครับ ไล่มานะครับผม ได้กล่องท้ายนะครับ เอ่อ ของชาร์ปนะครับ รุ่น เอส เอช สี่สิบห้า นะครับ สามารถใส่หมวกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับผม อ่ะ ไล่มาที่ชุดสีด้านนี้นะครับ นี่ไม่มีรอยล้มเหมือนกัน อ่ะ เรามาดูแก้มด้านหน้าขวากันนะครับ นี่รอยล้มก็ไม่มีนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ มีติดกันรอยที่ฟิล์มเรือนไมล์ให้เรียบ เอ่อ ที่ตัวเรือนไมล์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฟิล์มสีน้ำเงินอันนี้นะครับ สามารถลอกออกได้นะครับ ลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบนะครับ เนี่ยครับ สามารถแกะออกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นความต่างระดับอยู่นะครับ ตรงนี้ลอกออกจะเป็นหน้าปัดใสๆธรรมดานะครับ แต่อันนี้เขาติดกันรอยมาให้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวดูเลขไมล์รถกันนะครับ อ่ะ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ติดหมด เลขไมล์รถวิ่งไป สองหมื่นสองพัน โลนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ สตาร์ทติด นิ่งนะครับผม รอบเดินเบานิ่งนะครับนี่ครับ เข็มไม่มีแกว่งไปแกว่งมานะครับผม นี่ รอบเครื่องนิ่งๆเลย แล้วก็ลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับที่รอบเดินเบาคันนี้แจ้งนิดนึงนะครับจะมีเป็นท่อเดิมผ่าหมกมานะครับเสียงไม่ได้ดังนะครับผมผ่าหมกมันจะเสียงไม่ดังอยู่แล้วนะครับมันจะออกเสียงแนวนุ่มๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงใกล้ๆกัน เบิ้ลเครื่องมันก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วเรามาดูที่หน้าปัดนะครับ เสียงท่อจะประมาณนี้นะครับ อ่าเรามาดูระบบไฟนะครับของตัวรถ ระบบไฟใช้ได้หมดเลยนะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวติดหมดนะครับผม อ่า เสร็จปุ๊บเรามาคุยกันเรื่องราคานะครับ ก็คันนี้นะครับ Forza สามร้อยนะครับขายถูกๆเลยราคาเท่ากับ pcx เลยนะครับผมเอาไปเพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนี้ผมส่งให้ฟรีนะครับในกรุงเทพนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับลดค่าจัดส่งให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนของแต่งนะครับที่มีติดมากับรถนะครับลูกค้าจะได้ไปแบบนี้เลยในราคานี้นะครับไม่มีถอดออกนะครับให้หมดเลยทุกชิ้นนะครับผม อ่าแล้วถ้าเกิดหากใครสนใจที่จะมาดูคันจริงนะครับมาดูได้เลยที่เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดมาไม่ถูกโทรหาผมครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก ไงวันนี้ก็ฝาก Forza สามร้อยเอาไว้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งคันนะครับขอบคุณครับ